สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในวันอังคารนะคะ อ่ามีลูกค้านะคะที่ทักเข้ามาเกี่ยวกับอ่าเรื่องสุขภาพนะคะ ที่บอกว่าเป็นอ่ามือชาที่นิ้วชาหรือคะนิ้วล็อกนะคะ ที่เจอมากที่สุดนะคะ ก็เป็นลูกค้าที่แบบว่าอ่า ตรงนี้ก็คือมันเป็นเส้นประสาทปลายเส้นประสาทอักเสบนะคะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะขาดวิตามิน บี นะคะ จะทำให้แบบมือเท้าชานะคะ แบบว่าส่วนที่เราเคยทำงานบางคนนะคะ ส่วนที่เราเคยทำงานแบบยกขึ้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ตรงนี้มันจะเลือดมันจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ตรงนี้นะคะ คือมันไหลไหลไหลแบบอ่าไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้อาการมือชาแล้วก็ปวดได้นะคะ หรือว่าคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคกระดูกนะคะ กระดูกแบบดังก็แก๊กก็แก๊กอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ่าน้ำมันไขข้อของเรามันหมดนะคะ แล้วจะมีอาการปวด บางคนอาจจะมีอาการปวดหรือว่าตามด้วยวัยของเราด้วยนะคะน้ำมันไขข้อหมด เราก็จะแนะนำนะคะ ให้กินตัว Power Pack ตัวนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ตัว Monkey X นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่แบบว่า มีปัญหาแบบว่า เกี่ยวกับการดีท็อกนะคะ พวกสารเคมีนะคะ บางคนนะคะทำงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับพวกสารเคมีพวกเชื่อมนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับพวกยาฉีดแบบเยอะๆนะคะ ที่ทำงานก่อสร้างกันนะคะ หรือว่าที่เป็นแบบดื่มบ่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าชอบทานของหวานนะคะ อย่างอาชาไข่มุกอะไรพวกนี้นะคะ พวกน้ำหวานนะทำให้แบบระบบภายในของเรามันไม่ดีนะคะ เพราะมันจะไปทำลายตับนะ มันจะมีสารเร่งแก่กับเราด้วยนะคะ เราก็จะนำแนะนำเป็นตัวตัวนี้นะคะลิปดีนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยถ้าอ่าใครสั่งเข้ามานะคะ ตาจะแถมให้เลยนะตัวลิปดีนะคะ แถมให้เลยตัวสองซองจะแกะ อ้ายแกะยากมาก นี่จะเป็นแบบนี้นะคะซองเล็กๆแค่นี้เองนะคะ ฉีกแล้วก็เทกินได้เลย มันจะดูดซึมนะคะ ไปอ่าส่วนต่างๆของร่างกายได้เร็วมากนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี่ตัวบิ๊กกรีนนะคะ ตัวบิ๊กกรีนตัวนี้นะคะ จะไปดีท็อกล้างลำไส้นะคะ สารพิษทุกอย่างให้เลยนะคะ จะอ่าดีท็อกตั้งแต่อ่าต้นลำต้นลำไส้นะคะถึงคอเนี่ยโขดลงมาถึงอ่าลำไส้ของเราสองเท่าของร่างกายเรานะคะ จนถึงปลายทวารเลยค่ะ ก็คือแบบว่ามันจะชะล้างให้หมดเลย แต่ว่านะคะสำคัญที่สุดก็คือน้ำนะคะ ต้องดื่มน้ำวันหนึ่งนะคะ ให้ได้ สองถึงสาม ลิตรนะคะ ต่อวันนะ คือร่างกายของเรามันทำงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ บางคนแบบงานที่แบบมีเหงื่อแดดเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ คือร่างกายเราขาดน้ำเพราะว่ามันดูดซึมออกทางเหงื่อนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดหน้าร้อนนี่จะไม่ค่อยปวดฉี่ใช่ไหมคะ คือมันจะสะสมในร่างกายของเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเรากินตัวพวกอาหารเสริมพวกนี้เข้าไปนะคะ มันจะทำให้แบบว่ามันจะขับของเสียทุกอย่างออกมาทางเหงื่อ หรือว่าทางปัสสาวะอุจจาระทุกอย่างนะคะ ก็คือจะทำให้แบบ ร่างกายของเราสดชื่นแล้วก็แข็งแรง หรือว่าคนที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ตัวนี้เราก็จะแนะนำให้กินตัวเทปตัวตัวโพเพแคปนะคะ ตัวนี้จะหลับลึกมาก เพราะว่ามันจะไปทำงานได้ดีในซ่อมแซมได้ดีในช่วงแบบ เวลาที่เรานอนนะคะ ตัวนี้จะไป อ่าช่วยซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูร่างกายให้กับเรานะคะ พวกกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นลดน้ำหนักนะคะ ทางร้านนะคะก็คือคุณหมอนะคะ เป็นคนที่อบรมเรามานะคะ ไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าเราถึงได้มาจัด ตัวนั้นตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะ ก็คือเราดูแลให้อยู่แล้วจนแบบลูกค้าโอเคกับเรานะคะ หรือว่าท่านใดนะคะที่แบบอยากลดน้ำหนัก หรือว่าอยากเพิ่มน้ำหนักนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะในช่วงใกล้ปีใหม่นะคะ เราจะมีจัดโปรโมชั่นนะ อันนี้เขาเอาไว้ก่อนนะคะ เป็นแบบของแถมนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ อ่าราคาก็ประมาณอ่าหลักพันนะคะ ที่จะแถมให้นะคะ เป็นอ่า ของดีๆทั้งนั้นเลยที่แถมให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยทางร้านนี้นะคะ เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ทักมาที่เพจนี้ได้นะคะ หรือว่าที่ ในเฟซนะคะเฟซเพ็ญนภาแซ่ตั้งนะคะ หรือว่า add ไลน์ตัวนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ส่งให้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำแค่นี้นะคะ อ่าไปแล้วค่ะ